ก็มาพบหลังนี้นะคะ หลังนี้ก็มีการตกแต่งสวยงามอีกหนึ่งหลังค่ะ เป็นมินิมอลที่สวยนะคะ ด้านนอกก็เป็นสีขาวตัดควันบุหรี่นะคะสำหรับด้านในบ้านก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วตัวตัวพื้นนะคะนี่ก็เรียบหรูดูดีนะคะ ด้านในนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน ด้านในของเรานะคะ ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ สีน้ำตาลตัดกับสีขาวก็ดูดีสบายตาอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ด้วยฟังก์ชันการใช้งานนะคะสองนอนสองน้ำหนึ่งครัวหนึ่งที่จอดรถนะคะกับเนื้อที่ สิบเจ็ดจุดเจ็ด ตารางวานะคะ บอกเลยว่าทำเลนี่ดีมากๆเลยก็คือเป็นราชพฤกษ์ท่าอิฐนะคะ ใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วงสถานีบางรักท่าอิฐนั่นเอง อยู่ที่ตำบลบางรักน้อยอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะคะ ตรงนี้ก็คือติดถนนสายหลักนะคะราชพฤกษ์ท่าอิฐนะคะโครงการถนนในโครงการเนี่ยกว้างถึง หก เมตรกันเลยทีเดียวแล้วก็เนื้อที่สะอาดสะอ้านนะคะ ใกล้แหล่งช้อปปิ้งหน่วยราชการมากมายเซ็นทรัลรัตนาธิเบศรนะคะโรงพยาบาลต่างๆนะคะโรงเรียนเบญจมารานุสรณ์นะคะเดอะมอลล์งามวงวานศูนย์ราชการนนทบุรีนะคะบอกเลยว่าใกล้สลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะทุกคน อันนี้ด้วยราคาเพียงหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทถ้วนนะคะก็คือบอกเลยว่าเราไปประเมินเนี่ยราคาสูงกว่านี้แน่นอนนะเกือบสองล้านกันเลยทีเดียวผ่อนง่ายๆสบายๆเดือนละประมาณ แปดพัน บาทนะคะใครสนใจก็สามารถสอบถามติดต่อหญิงแป๋วได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ